เพิ่นว่าตื่นแต่เช้า หากินคือนกสู้กันไปพี่น้องลุงป้าทุกๆคนครับ กะมื้อนี้ผมก็ได้เดินทางมาตลาดครับ ตลาด บ้านนาบัวครับ ตลาดนัดบ้านนาบัว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นตำบลใดครับ เป็นตำบลใดอำเภอใด นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่ง ภาพบรรยากาศ ในตลาดของเพิ่นครับ ว่าเพิ่นมีหยังมาขายแหน่ครับฮวก มีฮวกมีเผิงมีมิ่ม มิ่ม อันนี้ มันขึ้นตำบลหยังครับ
อิหยังก็ข้อยก็ลืมแล้ว
<laughs>
ตำ ตำบลห้วยยาง
ตำบลห้วยยางอำเอ่ออำเภอ
โขงเจียม
อำเภอโขงเจียมบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ขึ้นโขงเจียม นี่ครับ เป็นตลาดนัดบ้านนาบัวครับ ขึ้นตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียมครับ นี่ครับก็เป็นเทื่อแรกครับ เป็นเทื่อแรกที่ผมได้มาครับก็ บ่เคยมาจักเทื่อก็ได้ยินแต่ว่าเพิ่นมีตลาดนัด ผมก็เลยจะพาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งครับ มาย่างเบิ่งภาพบรรยากาศ ในการค้าการขายของเพิ่นครับ นี่ครับ หมักโม่เพิ่นก็มีหมักโม่ครับหมักโม่ หมักโม่หมักถั่ว ขายจังได้
ขายพันละสิบบาทหน่วยละเศร้าครับเลือก
เอ่อหน่วยละสิบ
บ่ละซุ่มใหญ่อะหน่วยละสามสิบ
อืมหน่วยละสิบหน่วยละเศร้าแล้วว่าอืมปลูกเองเนาะ
เนี่ยครับปลูกเองครับปลูกเอง
นี่ครับบัก
นาถอย
หมักโม่ปลูกเองแล้วว่ะ นี่ครับ แล้วก็มีแนว มาขายพวกปลาแดก
บ่แดง
หน่อไม้ส้ม เป็นหน่อไม้ส้มกวดครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งครับย่างเบิ่งภาพบรรยากาศ ในตลาดเพิ่นครับว่าเพิ่นมีหยังขายแหน่ครับ เป็นพวกปลาครับ <laughs> พวกปลาอันนี้ขึ้นอำเภอโขงเจียมเนาะ อำเภอโขงเจียมบ้านนาบัวตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียมครับ นี่ครับ เป็นเทื่อแรกเป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมาครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งครับ เป็นพวกปลาเด้อครับพวกปลานิล ปลานิล นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศในตลาดของเพิ่นนะครับก็อยู่ ในบริเวณที่มีต้นไม้ครับ เป็นภาพบรรยากาศที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีการปลูก สิ่งปลูกสร้างเพื่อหลบแดดหลบฝนครับ เป็นตลาดนัด เป็นตลาดนัดวัน อังคารครับ นี่ครับเพิ่นก็มีพวกผลไม้รากไม้ครับ ผลไม้ พวกอาหาร พวกไก่ครับ พวกเนื้อไก่อกไก่ปีกไก่ นี่ครับ ไก่เป็นตัวครับมีครับพวกลูกชิ้นลูกชิ้นฮอทดอกครับลูกชิ้นฮอทดอก เนี่ยครับฟังนี่ก็เป็น มีฮอตคา เป็นคา เป็นผัก ขม ผักกาด หมักม่วง นี่ครับ ซิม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 แล้ววะ ซิมซิมแล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งพริกสด พริกแห้งพริกสด
อย่างละซาวละซาว
อย่างละเศร้า แห้งก็เศร้าบ่
แม่น
โอ้แห้งก็เศร้าแล้ววะ แห้งก็เศร้า แห้งก็เศร้า
แม่น เอาอยู่บ่
เดี๋ยวย่างก่อนจังเอา
เอาเอาเอาโอเคโอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวขอถ่ายไปเรื่อยก่อน เป็น พวกมกครับ เป็นมกเป็นอาหารสำเร็จอาหารที่ใส่ถุงแล้วแมงกีซอน นี่ครับแมงกีซอนก็มีด้วยครับ เป็นแมงกีซอน นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นกับข้าว กับข้าวเพิ่นเฮ็ดสุกแล้วครับ กับข้าวสดสด เป็นพวกแกงนี่ครับแกงเพิ่นแกงใส่หม้อมาแนวนี้ แกงอีหยังละหั่น
แกงหน่อไม้ไฟจ้า
แกงหน่อไม้
เห็นบ่หน่อไม้ไฟไหม
แกงหน่อไม้ไฟไหม้แล้วก็ก็อ้อมบักหอยบ่ อ้อมบักหอยแกงหน่อไม้ไฟไหม้แกงหน่อไม้สดสด นะครับเป็นพวกผักย่างอ่างหญ้าครับเพิ่นก็เอามาขายครับนี่ อันนี้เอาไปปลูกเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ไปปลูก ซื้อไปปลูกผักสะระแหน่ผักแพรว ครับเป็นถั่ว ถั่ว มัดเท่าใด มัดสิบบาท มัดสิบบาท อันนี้จักบาท อันนี้เศร้า นี่ครับเพิ่นก็มีพวกผักขา ผักขาข้าวคั่ว พริกป่น หอม ผักบุ้งนี่ครับ นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศในตลาดของเพิ่นครับ นี่ครับ เป็นพวกผักขาพวกเป็นพวกผักครับเป็นพวกผักก็มีเด้อครับ มีหลายพวกผักขาผักหวานหมกม่วง <laughs> ครับสวัสดีครับ ผักผักหวานปลาเนาะนี่เนาะถุงเท่าใดครับถุงเท่าใด เศร้าบาท อืม อืม อืมงามงาม ให้ย่างซะก่อนเด้อให้ย่างเบิ่งซะก่อน นี่ครับเป็นพวกอาหารครับ อาหารสำเร็จ อาหารสำเร็จ นี่ครับเป็น
ตัวนี้แล้ว
น่าจะเป็นออมครับ เป็นพวกออมหอย ออมหอย ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ซุป
ไม่ซุป
ซุปบักมี่วะซุปบักมี่
ลาบไก่
ลาบไก่ มี
ลาบไก่ลาบนุคุม
มีว่าสมปลาหน่อย
เออ
สมปลาหน่อยหรือว่าสมปลาจอยปลาจอม
โทรศัพท์บ่นี่
แมนครับแมนเอาออก YouTube ครับ YouTube YouTube เออ เออท้ายตลาด นี่ครับเพิ่นก็มีพวกผัก หอม หมักทั่วหมักทั่วแหล่ นี่ครับ เรากำลังมาหอด เรากำลังมาหอดมาถึง
เก้าบาท
นี่ครับ เรากำลังเอาออก
หยังล่ะ
<laughs> เรากำลังเอาออกอีหยังอีอีหยังแล้วเราเว้าเว้าอยู่ผู้เดียว
เออ ข่อยว่าไหนว่าบาท
นี่แล้วเขาก็เอาออกจากถุงครับ ทั่วแหล่ ทั่วตำแซ่บทั่วแนวนี้ตำแซ่บ
แซ่บตัวอันนี้
นะครับ
สิบบาทสิบบาทค่ะของ
สิบบาทสิบบาท นี่ครับฝั่งนี้ก็พวก ปิ้งย่างครับ เป็นพวกปิ้งย่าง เป็น ย่างไก่ย่างหมู ย่างตับย่างไตมีเบิดครับย่างกึน นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็นพวก กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นกุ้งใหม่ๆสดๆย่างไตดึบดับดึบดับอยู่ ผู้ใดมักก้อยครับ มักก้อยมักตำ
สาวหนึ่ง สองสามสี่สี่
โอ้ฝั่งนั้นบักปาง เป็นพวกมักปาง
สามสาว
ในถั่วเป็นในถั่ว เป็นเห็ดครับเป็นเห็ดเป็นมะปราง
มาใส่ระบบ
มะปราง
ร้อยแปดสิบ
มะปรางหวานหรือมะปรางส้ม
มายมชิดแต่
เออบ่
แซ่บ มาพอแซ่บเอา แซ่บ
มายมชิดแล้ว
มายมชิดจ้า โลละห้าสิบบาท
มันมันออกหวานอยู่บ่ มันเป็นเป็นจังได
หวาน
หวาน
หวานอมเปรี้ยว แซ่บ
อืม นี่บ่โลหนึ่ง
แม่นค่ะ
อืม
แซ่บได้
แซ่บแซ่บได้แล้ววะเอาเอาให้ย่างก่อนก่อน ไอ้นี่ หมาก เป็นหมากเป็นผู้เป็น สีเสียด ปูน โอ้ สีเสียดหมาก มีครบทุกอย่าง มีครบทุกอย่าง <laughs> มีครบทุกอย่าง ของกินผู้เฒ่า
เอาปูนมานำ
ปูนมานำแล้ววะ ครบสูตร
สิบบาท เออ
ใส่ลูกคู่ใส่กัน คันถ้ากินข้าวแล้วบ่ได้ยำก็บ่มีแฮง
บ่
เออ บ่แล้ว <laughs>
ข้าวบ่ได้ยำก็บ่มีแฮง
บ่มีแฮง เอ้า ของมัก ของแซ่บอยู่นำผู้มักเพิ่นว่า อ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เป็นเห็ดกระด้าง ปลาแห้ง พริก หน่อไม้สด ผักหวาน
ปลาง มะปราง
หวานครับ ซิมได้ครับ ซิมได้
หมากอีหยังซะแท้ หมากอีหยังเขาเอิ้น
ปากหวาน หวาน
หวานแล้ววะ ถุงขายถุงเท่าใด
โลสี่สิบบาท
โลสี่สิบบาท
กัดกินเบิ่งครับ กัดกินเบิ่ง หวานครับ หวาน
อืม หวานนี่ หวานอยู่
หวานแท้
หวานอยู่ หวานอยู่
ปากหวานครับ ซิมได้
หวานครับ เราให้ซิมพร้อม
ซิมได้ครับ
อืม หวานอยู่ อืม หวานอยู่ครับ หวานอยู่
หวานแล้วเนาะ มีส้ม
อืม
หวานก็หวาน
อืม
อ่า แซ่บ กินเพลินๆได้ กินเพลินๆ
อืม
ผู้ชายก็ยังนั่งกินอยู่
อืม
อ่า เออ ถุงซาวบาท
อันนี้ถุงซาว
อ่า แต่ละโลหนึ่งที่สี่สิบ
อืม ถุงโล โลสี่สิบ อืม เดี๋ยวผมสิย่างกลับมา ให้ย่างก่อน ย่างถ่ายไปเลยก่อน บักพริก ฟอยครับ ฟอยเพิ่นก็มาขาย ฟอยอันจักบาทฟอย ยี่สิบบาท อืม แล้วคือขายถืกแต่นอนี่เนาะ <laughs> ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ซาวบาทก็ขายดิ <laughs> นี่ครับ เป็นพวกของอยู่ของกิน พวกอาหาร นี่ครับ ตลาดนี่ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ตลาดนัดบ้านนาบัว กะตำบล ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียมครับ นี่ครับ เป็นข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ไข่พะโล้ โอ้ ได้ฮอดรางวัล ซื้อรางวัลที่หนึ่งเนาะ ได้ฮอดรางวัลที่หนึ่ง ได้ฮอดรางวัลที่หนึ่ง นี่ครับ เป็นพวกต้มจืด แกงจืด ต้มจืด แกงจืด ลาบเป็ด เป็นพวกลูกชิ้นฮอทดอก นี่ครับ เพิ่นนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนฮ้อนๆ อยู่ครับ ถั่ว ถั่วก็เพิ่นเอามากองเฮ็ดเป็นเพ่งไว้แนวนี้ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ขายอยู่ข้างทางแนวนี้เด้อครับ นี่ครับ ตลาดนัดบ้านนาบัว นี่ครับภาพบรรยากาศดีดีครับเพิ่นมีต้นไม้ครับ เพิ่นขายอยู่ห่มไม้ห่มตอกแนวนี้ เป็นฟอยล์ นี่นะครับของอยู่ของกินก็ตาม ที่หาได้ครับ เป็น ดอกบักอื้อ บักซีดา รางวัลที่หนึ่งก็มี รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองที่สามที่สี่มีเบิดครับ นี่ครับเป็นพวก เครื่องมือทำมาหากินครับผู้ใดขยันครับเป็นพวกผ้าพวกมีด พวกจอบพวกเสียม ถุงมือ
คือผู้สื่อผู้ท่านผู้มาดวะ
มะโมเป็นหมักโม่ หมักพริก หอมแดง ในถั่ว กุ้งแห้ง นี่ครับพวกกระพวกขิงพวกชายพวกกระขิงพวกกระชายพวก หอม หมักฮุงหมักบวบ หมักพริกหมักเขือ นี่ครับมีเบิดปลาแดกก็มีแล้ว <laughs> นี่ครับ เป็นพวกขนมครับ ขนมขบเคี้ยว กล้วย หมักฮุง นี่ครับเป็นพวกไส้กรอกครับ ไส้กรอกย่างใหม่ๆสดๆย่างฮ้อนๆ ปลาทู นี่ครับผู้ใดเบื่อปลาสาปลาหน้าก็มาหาปลาทูครับพี่น้องปลาทู ตัวใหญ่ๆงามๆขายถึกๆยี่สิบห้าสามสิบ ครับทางนี้ก็เป็นไข่ เป็นไข่เป็นน้ำเต้าหู้นี่ครับ มีพวกเนื้อ พวกเนื้อพวกทอดครับ ทอดไก่ทอดหนังจังซี่นะครับ ครับ <laughs> ท้ายตลาด <laughs> นี่ครับภาพบรรยากาศครับภาพบรรยากาศในตลาดเพิ่นครับเป็นตลาดหมู่บ้านนะครับ ตลาดหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านบ้านนาบัว ตลาดบ้านนาบัวครับ นี่ครับก็ได้บรรยากาศเด้อครับเป็นได้บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้องก็ ตลาดเพิ่นก็อยู่ซ้ำว่าอยู่ในป่าครับอยู่ข้างทางนี่ครับต้นไม้ต้นตอกก็มีครับ อยู่กับธรรมชาติ นี่ครับเป็นพวกเครื่องใส่ไม้ซอยครับเล็กอย่าง เล็กอย่างฟอยคัดหมอครับ นี่ครับเป็นพวกทัพพี เป็นช้อนเป็นบวง
ส่วนบวงอยู่ลุม
นี่ครับเป็นเครื่องใส่ ในครัวเรือนเครื่องใส่ส่วนตัวมีเบิดครับ มีหดไฟฉายครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างครับกระทะพวกกระทะพวก พวกโอพวกขัน ตะกร้า มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับผมครับโซนต้นเป็นพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ นี่ครับพ่อค้าคนเก่าคนเดิม ไปใช้กับไปพอกัน <laughs> ที่แรกว่าสิไปบ้านเราเว้ ว่ามาไกลๆมันก็น่าว่าบ่เคยมาจักเทื่อ
ตื่นเต้น
<laughs> เทื่อแรก ถามมาคือการได้มาแต่ดึกๆคุณ <laughs>
มาเลือกหลายบุตร
บ่มาดึกจังได๋ฟันถามมาสวยก็ ข้ามมาหอตั้งแต่เลิกนี้ล่ะ <laughs> นี่ครับเป็นบักแตงบักทั่ว
เก็บกลางคืนนี่
อืม
ตีสี่
อืม
ตัวนี้ก็ได้ครับ
เก็บกลางคืนแล้วว่า เราปลูกเองปลูกเองแล้วเก็บมาขาย อืม ปลูกเองขายเอง เก็บใหม่ๆสดๆเก็บแล้วก็มาแล้วว่าเราเก็บตีสี่ เป็นหน่อใหม่ครับ นู่นครับ พวก กระหล่ำ หอม
ไม่ไงขายให้
ใหม่ๆสดๆแล้วว่าเราเจ็บเมื่อคืนนี้ได้นี่ เจ็บตีสี่แล้วว่ะ ตีสามตีสี่บ่
ตีสี่เด้อ เนี่ยเก็บตั้งแต่ตีสอง
<laughs> เออ
เราเก็บผ้า
อืม เราปลูกเองขายเองเอากองทั้งหน้า กองไกลๆข้างนี่นะ <laughs>
ขายดีขึ้นยัง
ว่าที่
นี่แหละมันก็ดีอย่างหนึ่งนะปลูกเขาปลูกเองขายเอง
เก็บจนบ่เก็บมันถูก
อืม
ปล่อยเน่า
เพราะว่าช่วงนี้ผักมันถูก
เดี๋ยวส่วนมากนี่สินค้าซุ่มนี่ปลูกเองเบิดบ่มันเป็นบางอย่างบ่รับเพิ่นมา
แม่นเป็นไรผมบ่ได้ปลูกผมบ่ได้
อืม
บักถั่วบักแตงปลูกได้
อืมซุ่มซุ่มปลูกได้ซุ่มเฮ็ดได้
กะหล่ำบ่ได้
อืม
ซี่
ผักซี่พวกผักซี่นี่ปลูกเองนี่ อันนั้นล่ะ หน่อไม้นั่นเด้
ไม่ซื้อ
ซื้อหน่อไม้ซื้อ
สิบห้าต้น
อืม หน่อไม้ต้ม
เออเออหน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มเออเออแล้วอ่ะ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สด
หาทายอยู่ทายห่ออยู่
แม่น หาทายตลาดให้คนเบิ่ง <laughs> ฮะแมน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 ผักนางหึม ผักนางหุ่มผักนางหึม เอาถุงหนึ่งครับ เอาถุงเศร้าเด้อเอาเอาถุงเศร้า เอาถุงเศร้าคือจังหวานอยู่
หวานครับ
หาลังเทื่อซื้อไปมันมันบ่ค่อยหวาน
อ๋อตัวนี้การันตีเลย
การันตีหวาน หวาน
การันตีครับบ่มีเปรี้ยว
จัดว่าหวานอยู่ก็แล้วกันเนาะตามที่ซีมจัดว่าอยู่ใน
หารสเปรี้ยวบ่เจอเลย
จัดอยู่ในประเภทหวานโลด
หารสเปรี้ยวบ่เจอหรอก
อืม
ถ้ามีเปรี้ยวหน่อยนึงเอามาคืน
ครับ <laughs> ครับขอบคุณอะไรครับ
ครับ อันนี้ปลา
ปลาครับ เป็นพวกอันนี้เขาเอิ้นปลายังก่อนนี่
ปลา
ปลาตาโปบ่
ปลาทูตาโตโลหกสิบบาท
อืม โลหกสิบบาทแล้วว่า โลหกสิบบาทเป็นพวก อาหารทะเลเด้อครับอาหารทะเลพวกปูพวกหมึก พวกกุ้งสดๆครับนี่เพิ่นก็มีขายเด้อครับอยู่ตลาดนัดบ้านนาบัว
บ่ให้ความร่วมมือจ้า
ตำบลห้วยยางครับ อำเภอโขงเจียมนี่ครับเป็นเทื่อแรกเป็นเทื่อแรกเป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมาครับตลาดนัดนี่ครับเป็นตลาดนัด ชาวบ้านหรือว่าเป็นตลาดนัดชุมชนครับนี่ครับเพิ่นก็มีของขายพวกของอยู่ของกิน เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมาแล้วครับเป็นแกงขี้เหล็กเป็นหมกครับเป็นพวกหมกพวกอาหารแบบพื้นบ้านเนาะครับ ซุปเห็ด ซุปเห็ดก็มี ขั่วกุ้งก็มี ทางนี้มีฮอดปิ้งปลาหั่นนี่ นะครับปิ้งปลา ปิ้งปลา ปิ้งปลา <laughs> ปิ้งปลาขาว
บ่เห็น
อืมบ่เห็นหงเออตาบ่ดีอืม แล้วโอ้โห อยู่ในกระตาแล้วจักมีอิหยังอันมีแต่ของมักผู้เฒ่าอยู่ในกระตาเพิ่น <laughs> ของมักผู้เฒ่า พวกหมากผู้ หมากผู้ อืมนี่ครับเป็นพวก ต้มปลา พวกต้มปลา แล้วก็ต้มมาขายครับพี่น้องเป็นพวกอาหารของอยู่ของกินแบบบ้านๆเนาะครับ
นี่มะเขือมะเขือมะเขือเทศ
นะครับช่วงนี้ ก็ยามมื้อเช้าอากาศจะเย็นๆเด้อครับ แต่ว่าบ่ถึงกับว่าหนาวอากาศเย็น นะครับ
ใส่หน่วยนึงก็บ่เผ็ดดอก
กล้วยหวีบักใหญ่ครับ ถั่ว
สิบบาทมัดใหญ่ๆ
เออถั่วสิบบาทมัดใหญ่ๆแล้วว่ะ เป็นถั่วเป็นกล้วย กล้วยสุกคาเครือ สุกแน่บ่สุกแน่หน่วยสุกหน่วยดิบ <laughs> แม่นแนวนี้แล้วมันแสบมันสุกมันสุกค่าเครือแนวนี้ นี่ครับแตงจริงแตงไทยแล้วก็มีเด้อครับ ผักสลัด ผักสลัด
ครับ แตงไทยก็มี
แตงไทยก็มี
แตงลาว
ขายหน่วยจังไดขายหน่วยจังได
นี่ซาว
อืม
ตัวนี้ ซาวคือการสามลูกนี่
อ
ยี่สิบืก็ได้วะ
ม
เออ
ยี่สิบก็ได้ยี่สิบก็ได้แล้ววะ
ยี่สิบก็ขาย
กล้วยแล้ว
จ้าถั่วจ้า
โหลดเนาะ
ใหญ่ๆค่ะ
มะเขือยังนี่
กล้วยข้าเครือซุกข้าเครือ
เหลือสิบบาทคือกันครับ
เอามะเขือซาวอ่ะ
เออเราก็เครือสาว
ไก่ตีอ่ะมาได้มา
ขอบคุณครับ
ขายจังไดกล้วยนั่นวีขายวีเท่าไดกล้วย
กล้วยนี่สิบบาทตัวนี้เปิดนี่สิบห้าตัวนั้นยี่สิบื
อ มแล้วก็ขายถูกอยู่ครับ ขายถูกอยู่ครับขายแบบบ้านๆเฮา
ฮะ ท่านอันนี้มันได้เลย
ครับแล้วก็มีกล้วยไข่
พร้อมทุกเลย
กล้วยไข่ขายจังไดครับ
ค่ะยี่สิบห้ากับยี่สิบจ้า
เศร้าหากับยี่สิบโอ้เราขายโบแพงเลยครับเศร้าหากับยี่สิบเราอะ มักหุ่ง
สั่งสั่งเขาบัว
มักบวบ
จ้าบัวบัวพระขามะม่วงจ้า
บักบักม่วงขายจังไหนบักม่วง
ห้าบาทจ้า
อืม
ของสวนใหม่ๆสดๆนะจ้า
ของสวนใหม่ๆสดๆเราอะ
ให้ตัวก็เอาใบขาวนี่
<laughs>
กากอยู่ แก้แก้
อืม
ถ้าบ่มีเหรียญก็เฮาสิ มึงได้มือบายเราใหม่ได้สิต้น
นี่ครับก็สำหรับตลาดนี่ก็อยู่ในเขตอำเภอโขงเจียมอยู่ด้วยครับ อำเภอโขงเจียม บ้านนาบัว ตำบล ห้วยยาง อำเภอโขงเจียม กับบ่ฮู้ว่าอยู่อยู่น่าจะเป็นรอยต่อครับน่าจะเป็นรอยต่อศรีเมืองใหม่ รอยต่ออำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอโพไซ นี่แหละครับผมก็บ่ฮู้บ่ฮู้ข้อมูลนะครับผมก็ขาดขาดเบิ่งเพราะว่า อยู่ในในครับอยู่ในในอยู่เขามาจาก จากบ้าน บ้านห้วยหมากครับบ้านห้วยหมากมาดงดงดิบครับมาดงดิบมา มาห้วยย่างจังมาบ้านนาบัวครับ นี่ครับ นี่ครับจากบ้านห้วยหมากระยะทางจาก อำเภอศรีเมืองใหม่ มา มาส่งโขงเจียมครับมาส่งโขงเจียมมาเลี้ยวมาเลี้ยวอยู่บ้านห้วยหมากเด้อครับมาเลี้ยวอยู่บ้านห้วยหมากเขามาบ้านดงดิบ เขามาบ้านดงดิบมาบ้านห้วยย่างครับ นี่ครับผมก็บ่ฮู้ว่า อยู่โซนติดกันกับ ไอ้โพไซหรือเปล่าผมก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศในตลาดของเพิ่นครับ